ค่ะ มีคำถามต่อนะคะพี่ที่พนิษฐ์นะคะ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ขอรบกวนสอบถามหน่อยครับ อาคารพาณิชย์ไม่มีประตูบ้าน มีแต่ประตูเหล็กม้วนดึงขึ้นดึงลงจะมีปัญหากับฮวงจุ้ยไหมครับ
ครับ ไม่มีเขาเรียกว่าช่องประตูเดี๋ยวอาจารย์อ่านนิดนึงนามสกุลอะไรนะ
นะโมจิระมีชรา
สลาใช่ไหม
ชลา
อ๋อเป็นคนไทยหรือเปล่า เป็นคนพุทธไหม
อืมพี่เขาเปลี่ยนชื่อมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อนามนามสกุลนะชื่อนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าใช่
นะโม จีระมีสลา มีสลา
นะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องชื่อนามสกุลเดี๋ยวอาจารย์ค่อยไปขยายอาทิตย์หน้าก็ได้นะว่าเป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ยประตูตรงนี้เนี่ยไม่เรียกว่าประตูเขาเรียกว่าเป็นประตูม้วน
มีสลา ค่ะ
ประตูม้วนเนี่ยมันมีแค่ตรง
อ๋อ
มันลูดขึ้นลูดลง
ค่ะอาจารย์
ในในหลักฮวงจุ้ยมันไม่มีทิศ ทิศอะไรอ่ะไม่มี
ค่ะ
ทิศก็คือถ้าเราได้สัมผัสก็คือมีประตูเปิดเข้าเปิดออกแล้วก็ประตูสไลด์แต่นี้ประตูตั้งขึ้นเขาเรียกว่า
อืม เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ช่องประตูนั่นเองไม่ผิดหลักในฮวงจุ้ยเลยไม่ผิดหลักเลยนะครับสบายใจได้นะครับ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ นะคะ แต่จะทำให้ดีหรือไม่ดี อาจารย์แนะนำหน่อยดีไหมคะ
อ่าถ้าแนะนำก็คืออาจารย์ต้องไปดู นั่นคือแนะนำที่ดีที่สุด
<laughs> โอเค
ถูกไหมครับ
นะคะ งั้นโทรมาหาอาจารย์ได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สองหกสอง สี่หกห้าห้า นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับ ครับ
นะคะ จริงๆก็อยากจะต่อให้หลายๆ เพื่อนเพื่อนหลายๆคนได้มีคำถามสอบถามพูดคุยกับอาจารย์อีกนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่นะคะ
ครับ
สัปดาห์หน้าอาจารย์เปรยๆไว้แล้วว่าเป็นเรื่องของอะไร
ครับ สุดสุดยอดเลยนะอาทิตย์หน้านะถ้าใครไม่ไม่ไม่ได้รับชมหรือว่าอะไรถือว่าไม่รักกันจริงเลยอาจารย์พูดให้ฟังนะเรามามาเรามามีความรู้สึกว่าระหว่างความเชื่อกับความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงอาจารย์ขออาทิตย์หน้านะไม่ไม่ขอเปิดเปิดสายนะอาจารย์จะอธิบายเจาะลึกเนี่ยคุณต้องมาเข้าใจว่าความจริงคืออะไรในหลักฮวงจุ้ยแล้วความเชื่อคืออะไรในหลักฮวงจุ้ยเรามาผสมผสานกันแล้วมีแทรกเข้ามาก็คือ
สุดยอด ถือว่าพลาด นะ
ถือนั่นเองนะในตำราของคนไทยเราควรจะถืออะไรก็มีทั้งหมดถ้าเป็นตัวละครก็คือมีความเชื่อแล้วก็มีความถือสิ่งที่ถือเอาไว้เป็นยังไงแล้วก็คือความจริงนะครับสามอย่างมาผสมผสานกันสัปดาห์หน้าไม่รักกันจริงนะครับ
ค่ะ
ต้องดูให้ได้นะครับนะแต่ถ้าคุณไม่รักก็คือไม่ต้องดูถ้ารักกันจริงก็คือต้องดูเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อ่ะมีเรื่องงามยามดีด้วยนะคะสัปดาห์หน้านะคะ
<laughs> นะครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วค่ะ อาจารย์โชคดีแซ่เฮียบและดิฉันออยนันทิชากรกัลพนันท์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักรายการนี้ในการปรับฮวงจุ้ยเพื่อเป็นชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ